Happy birthday to you ขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่านนายกท่านรองนายกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับท่าน
ท่านก็จะทราบดีนะครับแล้วก็มีการนะครับประกวดนะรางวัลเกียรติยศของนักปกครองคือรางวัลแหนบทองคำนะครับซึ่งก็ส่งเข้าประกวดนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เป็น ที่ชื่นชมนะครับคณะกรรมการออกมาตรวจโดยท่านตอนนั้นท่านปลัดจังหวัดนะครับตอนนี้ท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางท่าน สมเกียรติตันตระกูลนะครับท่านก็คณะทำงานในผู้ทรงวุฒิมาเนี่ยบอกชื่นชมในการทำงานร่วมกันนะครับผลงานต่างๆมากมายกรรมการไม่หนักใจเลยนะครับตั้งแต่วันประกวดแล้วบอกอาจจะบอกก่อนเลยก็ยังได้แล้วพอประกาศผลออกมานะครับก็เป็น กำนันแหนบทองคำที่ได้คะแนนสูงสุดของจังหวัดลำปางเลยนะครับในอันดับหนึ่งแล้วก็เป็นชื่นชมในความรู้ความสามารถในการทำงานของพี่น้องของท่านกำนันพิเดชสามารถซึ่งทำงานเพื่อส่วนรวมในภาพรวมไม่ว่าจะเป็นของตำบลปงดอนแล้วก็ภายในอำเภอแจ้ห่มแล้วก็ ใกล้เคียงต่างๆมากมายแล้วก็มีคนที่มีน้ำใจจิตใจที่ดีนะครับมากมายนะครับที่ท่านจะทราบดีนะครับ แล้วก็ในโอกาสวันนี้นะครับหลังเปิดป้ายฉลองแหนบทองคำแล้วก็ Happy Birthday ไปแล้ววันเกิดนะครับตั้งแต่เช้ามาแล้วครับก็อวยพรกันทางโทรศัพท์ตั้งแต่เช้าท่านกำนันนะครับตรงนี้ก็ขอชื่นชมในการทำงานต่างๆแล้วก็ ตอนนี้ก็ก็คงอยู่ที่ทางพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกันทำงานต่างๆมากมายในบทบาทภารกิจของนักปกครองในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องประชาชนครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ผมเช่นเดียวกันก็ขออนุญาตอำนวยอวยพรนะครับให้ท่านกำนันพิเดชสัตมาทางแม่หลวงนะครับสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน นะครับโดยอ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือตลอดจนครอบครัวนะครับก็จะมีองค์พระธาตุลำปางหลวงนะครับบุญบารมีของพ่อเกษมเขมโก นะครับของเราก็ เจ้าพ่อพญาลือนะครับถ้าอำเภอห้างฉัตรก็จะมีเจ้าพ่อขุนตาลพญาเบิกนานทิพย์ช้างเจ้าแม่จามเทวีบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรวรางกูลจงโปรดดลบันดาลประทานพรให้ ทุกท่านโดยเฉพาะท่านกำนันพิเดชสัตว์มากแล้วก็ครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดมุ่งหวังสิ่งใดในทางที่ถูกที่ควรก็ขอให้มุ่งหวังสำเร็จทุกประการนะครับก็นะครับให้เป็นกำนันที่เป็นที่รักของพี่น้องประชาชนและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดไปครับ